ใครที่ต้องการวางแผนประกันโรคร้ายแรงนะครับ วันนี้นะครับคุณต้องฟังวิดีโอคลิปนี้ให้จบเลย ผมมั่นใจเลยว่าอย่างน้อยนะครับ คุณจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้แน่นอน แผนประกันโรคร้ายแรงนี้ครับชื่อว่า AIA MUL TIPAY CI นะครับเป็นแผนประกันโรคร้ายแรงที่เจอจ่ายหลายจบ ไม่ใช่เจอจ่ายแล้วจบนะเดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะมาบอกว่าข้อดีและข้อเสียท้ายคลิปนะว่ามันเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยก่อนว่าแผนนี้มันจะเป็นการจ่ายผลประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ 5 ชั้น ผมอ้างอิงจากเพศหญิงอายุ 30 ปี เลือกทุนประกัน 1 ล้านบาท เก็บเบี้ยประกันประมาณ 6,500 บาทต้นๆ ต่อปีนะ เดือนละหลักร้อย แบบแรกนะครับ เสียชีวิตทุกกรณีรับไปเลยนะครับ1ล้าน1แสนรวมประกันชีวิต แล้วก็แบบที่ 2 กรณีตรวจเจอโรคร้าย ระยะต้นถึงปานกลางเนี่ย บริษัทจะจ่ายไปก่อนนะ ก็คือ 40% ของจำนวนทุนประกัน นั่นหมายความว่าเราเลือกทุน 1 ล้าน บริษัทก็จะจ่ายไปเลย 400,000 บาท ติดต่อกัน 5 ครั้ง ติดต่อกัน 5 กลุ่มโรคนะ ก็รับไปเลยนะครับ สูงสุดก็คือ 2 ล้านบาท และอันหนึ่งก็คือกรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงครับ บริษัทจะจ่าย 100% ของจำนวนทุนประกันที่เราเลือก ถ้าเราเลือกทุน 1 ล้าน บริษัทจ่ายไปเลยนะครับ 1 ล้านบาท ติดต่อกัน 6 ครั้ง 6 กลุ่มโรคร้ายแรง เดี๋ยวยังไงผมจะมีตัวอย่างนะครับว่า 6 กลุ่มโรคร้ายแรงเนี่ยมีแบบไหน มาฟังกันท้ายคลิป นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราตรวจเจอโรคร้ายแรง บริษัทเตรียมเงินไว้ให้เลย 6 ล้านบาท ชั้นที่ 4 ก็คือจะเป็นการนอน ICU ติดต่อกัน 5 วัน มันจะมีเงื่อนไขดังนี้ก็คือกรณีใช้เครื่องช่วยหายใจแบบเจาะคอ 2 เป็นการผ่าตัดใหญ่ 3 ก็คืออวัยวะภายในล้มเหลว แล้วก็ชั้นที่ 5 จะเป็นการจ่ายผลประโยชน์ภาวะวิกฤต ตรงนี้บริษัทจะจ่ายไปก่อน 10% ของจำนวนทุนประกัน ก็คือจ่ายค่าตกใจไปก่อน 100,000 บาท ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการจ่ายผลประโยชน์แบบรายเดือน เดือนละ 15,000 บาทแบบเนี้ยติดต่อกัน 60 เดือน รวมทั้งหมดนะครับก็คือประมาณ 900,000 บวกค่าตกใจแสนก็เป็น 1 ล้านพอดี ข้อดีของแผนนี้นะครับผมต้องบอกว่าทุนประกันสูงเบี้ยประกันถูกมาก ข้อเสียก็คือเป็นเบี้ยประกันจ่ายทิ้ง และเบี้ยปรับเพิ่มทุกๆ 5 ปีต้องบอกว่าแผนเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น แต่อยากมีความคุ้มครองแบบทุนประกันชีวิตแบบสูงๆไว้ก่อน อย่างน้อยก็ทำประมาณไว้ 5 ปีไว้ก่อน ดูก่อนว่า5 ปีเนี่ยมันเป็นแบบไหน ก็สำหรับแผนนี้นะครับ ใครนะครับที่สนใจอยู่แล้ว หรืออยากจะวางแผนเพิ่มเติม หรืออยากได้ข้อมูลรายละเอียดตรงนี้นะครับ เข้ามาคุยด้วยกันได้นะครับ คิดถึงประกันคิดถึงอาจารย์ต้น ขอบคุณมากครับ